สบายดีพี่น้องวัสดุคุายคนนะจ้ามาบ้านแม่สาวเสงเด้อม้อนี่พาแม่สาวเสงมาหาเอื้อยเพื่อนอันนี้ปลาวันอันนี้ปลากองเป็นเอื้อยสาวของแม่สาวเสงมาเยี่ยมลุงลุงยังอยู่ทังเฮืองนนเพิ่นโซ่เพื่อนบ่สบายหลายปีนายเดือนลายปีแ้วพี่น้องเอาน้ําดื่มมาให้เพิ่นกินน้าสะอาดเนาะน้ําต้มมาบ่อยากสะอาดกันได้เพ่นโซ่ปั่นน้าอ้อยมาปั่นกินพร้อม ซอเซขายน้ำอ้อยปั่นเอามาตานแล้วเอามาปานคนกินอันนี้น้ำแดงเฮลูโบ่มีมากไม้มาก,มากแอมปเปิลคนคนโซ่จะก,กินคนโซ่ก็ยากแน่ชิ้นแห้งซิ้นหมูหมูเด็ดเดี่ยวมาให้คนกินอาหารก็อึดพี่น้องเ้ย้ันนอกวันหน้า,าหาซื้อกูอมีมีเงินแต่โบได้ โบมีกินโบมีเงินก็บม่ได้กินมีเงินก็บม่ได้กินเนาะหายาะเออนางแชงออกมาภากให้คนร่ำคนรวยให้นคนโชคคนมานเดอ้อซื้อมะเช้าขายมะเร็งซื้อทาย,ายจะก็เห็นหได้นี่ลูกทายจะก็เห็นอยู่กรุงเทพผมออนี่ลูกทายเพิ่งอยู่ยกรุงเทพ่ได้นี นายลวบใจเลยแหละคใจเลยนางเด้อไอห้เด้อคบใจเพื่คคนเด้เด้อเด้อเว้อ้อเด้อนด้อเด้อเอเด้เด้อเด้อาด้อเดอเดอเด้อเดาอเด้อเส้อเด้อเด้อเด้อลา้อเด้อเด้อเด้เ้อเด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 ้อเ้เด้อเอเด้อเด้เ้ออเด้เ้้้อเ้้เ้เด้้ออ้ เออมาแ,อแล้วเพื่อนสีแบ่งเดียโนะพี่น้องพูดละเละพูดละน้อยอมาดูอยู่เอาเธอเละไรย,ยากเ,เธอเละน้อยมัยยสลีให้รับไม่รวยกูมาฝากยาฝากมากินกันมียาน้ำยากัะซูมกับยาอนี้เออเหรอ ข้าวแก่นเรือนลานสาวเจ้านา่นั่งนี่จันนี่พระนนี้นี่ซีนคับมังไม้นี่นับน้ำน้ำมันน้ำแม่งเลดี๋ยวีโดดีโดนี่เอามาให้อันนั้นม่เคยกินเรากินได้กระสับ้เรากินบดได้กินบดได้กับเข้าวเจ้าเลยกินเรากินบดได้กับไข่ตุ้มนี้น้องอ้ยนี่เรากินได้ปะเดี๋ยวซาน่าจะเรากัดกินเด้น มันดันเลว้าเนี่ยอันนึงเพราะฉะนั้นมันหนักทางกันยากยากใส่รถจักมาปั่นหมดเลยั่นและเราซื้อเันปั้งเป๊ะทั่นบ้ามาปั้นขึ้นไปถึงเือนก็เด้อปันญาอยู่แต่ล่างเจ๊อยู่ขึ้นมาหาลุงนะเนาะเพื่งเพื่งนพี่น้องเพิ่นกับลูกบวอยากได้บุ้มีแห้งเลยพี่น้องเอ้ยจ่อยหลายแหละ นอะนอนสบายเไ้น้องบ้านเมืองเออน้ำน่งพอนันนี้เือนปองเปิเด้อยาดีเมื่องก็ยาแกปวดนี่เจ็บแกบปวดยาสาลยกเจ็บปวดซื้อมาแล้วี่หาเพขสามเพข์เพิ่นก็นอน โซ่ได้จักเดือนแล้วรู้ไหมสามเดือนสามเดือนแล้วแต่นอนนอนนอนสามเดือนเนาะสามเดืแล้วพี่น้องสเดือนคนโซ่ได้สามเดือนเลยเต้ะเสียงหากระมามีแต่พ่อกับแม่เที่ยวมาเสะเสียงไม่มีเวลามีแต่ขายเครื่องหาเงินหลายทางพี่น้องมาด้วยเล่นเมาเป็นเป็นอย่างก,กัเพ่อมา เปล่นกระเพาะน้ำไส่ปวดเนี่เดีอยกาบุดีพี่น้องเอ้ยน้ำไส้อักเสบลำไส้อักเสบถผมียาดีไม่ยัางกาแนะนำให้ในเดอ้อเพื่อนกระอยากดีอยากเศร้าเพื่อนเมื่อยแห้งแล้วพี่น้องเจบโซเห็นเลอีโตนพี่น้องเพื่อกบาบุอยากเจ็บอยากเป็นดอกอยากดีไว้ไว้ฮะละ ได้กินยาใดกรบทึกปวนดกรบาทึกบดีเกเทื่อเงินข้ากับเบิดล่ะปววอ่ะนั่งเี้มนั่งเฝ้าเดี๋ยวอันนี้เมียเพื่อนกินสลีสลีก็มาเต็มเจ๊แสงมาให้กิน เคยกินที่เสือกินเลยอันนี้ก็เอื้อยที่ทงพุ่นก็นอนแล้วเมื่อยแห้งขี่รถจักขี่มอเตอร์ไซค์อะไรพี่น้องมามาเยี่ยมจักรลักก็แต่มาหาชซยมาโอดพี่โอ้เคี้ยนบุกกว่าสี่สิบป่ายพูงสี่สิบกิโลเด้อจ้าขี้พุ่นปูสุดยอดเลย อยู่บ้านนี่กับซรีกับบุมี่เนาะพี่น้องอึดมันเป็นบ้านนอกมันเป็นแบบโซนนบดไข่โค,คมจเจริญไข่โคมเจริญบ้านเกิดเมืองนอนของแม่สาแสงแหละแต่สาแสงเด้เกอดอยู่นี่เออสาแสงเเกอดอยู่นี่ตอนนี้กำลังสีหเห็ดเกง่งจืดตุม้มจืดเนาะ เก่งซีนั่นแหละโซเซงไปได้ซื้อพักมาคิดบวอออว่าวยุนีมันบูมีขายคิดว่ายุนีมีขายเลยเลยมาซื้อเอาทีเท้มันบูมีนี่ต่สีแห้งที่โซเสงคิดมาแล้วตากมาสีแห้งแดดเดียวเนาะมันจะแห้งแน่บ่แน่มือน,นี้ค่ะพี่น้องสิได้มาแกงอันนี้ให้เพื่อนกินเพื่อนท่ากินเพื่อนว่าอันโซเสงมาแล้วสิเฮ็ดสู้กินวะ ไ่ยินแล้วว่าเมื่อกี้นี่ถ้ากินอยู่ได้ว่าเฮ็ดในนังูวายาก,กิแนวมีเหงือมีแห้งมีแต่ใส่พักก็มีแต่พักหอมบัวมันเขตเนาะบ้านเนาะมันบมีขายเลยพี่เนาะรอหม้อพดกันเนาะแลเหากมาแกงเป็นยกสดน้ำแห้งแต่เตโซมาบ่ไดเ้เคยกินน้ำแกงน้ำเบื่อเลยกินแต่แนงแห้งที่ป่า เป็นปลาปลาแห้งที่สเงสงซื้อผักมาให้กินแต่ปิ้งปิ้งปิ้งเพื่อกระเบือ้ออยากกินน้ำนั้นสดน้ำฮอนฮอนซีนล,ลงแล้วพี่น้องซีนแหงเด็ดเดียวซีมีผักนํำเดือจ้าผักก็มีซัมีแ่แหละกินซัมมีเนาะพี่น้องบันนอกบันนาคกินกรอืดอืด เบ่งน้ำกันเลยจ้าสีเกงแบบจืดๆนี่แหละให้คนกินพี่น้องเพื่อนกำลังกินข้าวข้าวมีเอาเพื่นป้อนพี่น้องน่อต้องการได้ค้ำไว้เป่าให้น่าเลยนี่มันฮอนเลยเออดนๆแล้วก็ กูยิงกระถนี่แม่นั่งเนงเพืนกันหาที่ยไปกอาใ่่าม่กอไพกดร้านกอาบักตุยยหนึงพี่น้องเียนี่จ๋อไอสามสี่เดือนนะเนะแบอะ

น้ำน้ำอ้อยได้ใส่ตเย็นนะน้ำอ้อยใส่ตเยินแล้วมันบูดอันขาวๆติดหน้าผากนะอันติดหัวเด้อ บูเมนเจียบูเมนกะระดาษภาษาไทยจะเอ,อิ้นมายังวะลืมแล้วอันนี้กับพี่น้องเนะลูกหลานน้องน,ะงนุ่งมาเยี่ยมมายามลูกเชดนมาเยี่ยม สภาพบรรยากาศบ้นนบ้านนากกบแบบนี้แหละพี่น้องไทเคยอยู่บ้นอนกคือสีหูจักเนาะผู้ปอนข้าวกับปอนอยู่พี่น้องคอ่่่หุนนสส้ัโรยใใบ เพื ai. yes. oh. Oh. Uh. Oh. Uh ่งจะกินลายเลยด้พี่น้องกินปกติว่าหรือว่ากินลายมื้อนีนี้ะชิซ่เศ้าเลยชิ้นเ้าเละชิ้้าวว้แพะ

กำลังโอ้โอ้น้ํานี่ <coughs> <coughs>

คลิปนี้ก็มาฮ้อนนี่เพื่อกินข้าวอิ่นไล้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องเซมมหาไซน์เด้อจ้าส่องอ่ะอุนมหาไซเบาแพนสาวนุกพ่อแอร์ไม่จี๊ดใเด้อจ้าสบายดีสบายดีบาด๊ายบาย